สวัสดีครับ นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เต็นท์985 นะครับ วิรัช กุนซือรถบ้าน วันนี้มีรถสวยๆเลยนะครับ Honda Jazz 1.5 S โฉม GK นะครับ รถสวยมาก สีขาว ตัวนี้เป็น Honda Jazz ปี 2017 เนาะ เดี๋ยวดูรอบรถกันก่อนครับ รถสวยเลยนะครับ สีเดิมบาง น็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่ขยับเลย มีแม็กด้วยนะครับ มีชุดแต่งรอบคัน ชุดสเกิร์ตนะครับ ไฟเบรก เวลาเบรกก็กระพริบกระพริบกระพริบ นะครับ มีล้อแม็กด้วย รถสีขาวเดิมโรงงานนะครับ ดูภายในกันนิดนึง โอเค นะครับ ภายในสวย นะครับ สะอาด พร้อมใช้เลย มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็โอเคนะครับ พร้อมใช้ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ น็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมครับ ไม่มีการขันนะครับ หัวน็อตยังสียังเดิมๆอยู่นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ การันตีให้นะครับ ก็คือถ้าซื้อรถกับเรา เราก็การันตีให้เครื่องกับเกียร์นะครับ 3 เดือนหรือ 20,000 โลมีอะไรเดี๋ยวทางผมรับผิดชอบให้นะครับ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย สตาร์ทนิดนึง โอเค ห้องเครื่องเงียบ นะครับ โอเค นิ่งๆเลยนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เราไปดูกันในรถต่อ นะครับช่องแอร์ก็สะอาดนะครับ วิทยุก็ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ นี่ปรับเร่งพัดลมนะครับ 4 ระดับ อันนี้ปรับคอมแอร์นะครับ อันนี้ปรับทิศทางของลมแอร์ออกมานะครับ อันนี้ไล่ฝ้าหลังนะครับ ไล่ฝ้าหลังโอเค ไมค์ก็คือ มีสายเข้านะครับไมค์ก็ 151,600 นะครับ 16 โอเค เดี๋ยวลองไปลองขับดูนะครับ อันนี้หูช้างปรับไฟฟ้าแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เนาะ โอเคใครได้รุ่นนี้ไปก็ถือว่าโชคดีครับเพราะรถเป็นรถ วัยรุ่นเลยยอดนิยมนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันดู นะครับเสียงห้องโดยสารเงียบมาก แล้วก็ รถยอดนิยม แล้วก็ตอนนี้เขาหยุดผลิตแล้วก็คือค่อนข้างที่จะหายากแล้วรุ่นนี้นะครับ แต่ของเราก็ยังมีโฉมที่แบบว่า เข้ามาที่มือเราก็คือแบบน็อตไม่ขยับเลยรถสวยเลยนางฟ้าเลยนะครับเดี๋ยวเราลองขับดูนะครับ โอเค เครื่องค่อนข้าง นิ่มห้องโดยสารค่อนข้างเงียบนะครับ เครื่องเกียร์ดี นะครับการันตีให้เลยนะครับมีอะไรผมรับผิดชอบให้นะครับรับประกัน3 เดือน 20,000 โลนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าจะมาดูรถนะครับก็มาดูได้ที่ข้างบิ๊กซีศรีนครินทร์เนาะคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 389,000 เนาะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือว่า อยากจะเข้ามาดูนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับผมชื่อเก่งนะครับ 0817713792 นะครับ เต็นท์อยู่ตรงข้างๆบิ๊กซีศรีนครินทร์นะครับ ฝากยังไงก็ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งให้ผมหน่อยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรถคันต่อๆไปเนาะ นะครับ มีอะไรเราก็ คุยกันนะครับมาคุยกันได้นะครับถูกใจไม่ถูกใจก็มาคุยกันนะครับจะ ต่อรองหรือว่ายังไงก็คุยกันได้ครับคุยง่ายครับโอเคก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ